หนูนี่มีแฟนเป็นทอมอะค่ะแล้วคุณแม่ไม่ชอบ
อืม
พอพามาให้รู้จักก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าแม่ก็คือบังคับให้เราเลิกคบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราควรที่จะทำยังไงดีคะคือเลิกคบตามแม่หรือว่า ทำตามใจตัวเอง
แล้วหนูคิดว่ายังไง
ค่ะ
อืม
คือ อันนี้ก็ที่จริงคือหนูไม่อยากให้ตอนนี้คือหนู พยายาม ว่า ทำให้คุณแม่สบายใจมากกว่าก็ยังมีคุยกันบ้าง แต่ก็ยังแบบเหมือนไม่ได้เลิกติดต่อกันไปเลยแบบที่คุณแม่บอก
อืม อา แล้วเขาเข้าใจ
ถ้าในความ
เขาเข้าใจหนูไหม
อะไรนะคะ
พอทำอย่างงี้แล้วเขาเข้าใจหนูไหม
คือเขาเข้าใจค่ะเพราะว่าหนูอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลยว่าคุณแม่ไม่ชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณแม่
ใช่
คุณแม่ก็สบายใจขึ้น
ก็สบาย แต่สิ่งที่คุณแม่ทำบางครั้งคือ ไม่เหมือนอยากให้คบกับผู้ชายปกติอะค่ะ
อา
พยายามแบบเหมือนก็ถามถึง แฟนเก่าที่เคยเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็เหมือนประมาณว่า ก็เหมือนจับผิดช่วงหนึ่งก็คือจับผิดว่าเออเราคุยโทรศัพท์กับใครเรื่องอย่างเงี้ยทั้งๆที่บางครั้งเป็นเพื่อนนะคะ
ค่ะค่ะ แต่คุณแม่
มันก็เลย
ก็สบายใจขึ้นใช่ไหม
ก็สบายใจขึ้นค่ะคือเหมือนแกอคติไปแล้วว่า
อา
ลูกสาวแบบมีชีวิต ปกตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะ แล้วหนูสบายใจขึ้นไหมอะถ้าจากการกระทำอย่างงี้อืม
สำหรับหนูก็หนูรู้สึกว่า
ปัจจุบันอา
ก็ไม่ได้สบายใจ100%นะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าบางครั้ง มันเป็นชีวิตของเราถ้าสมมุติว่ารสนิยมเราความชอบเราของเรามันเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยโดยที่หนู
อืม
ไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปชอบผู้ชายได้แบบที่คุณแม่ต้องการเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะแบบว่า เราถ้าเราทำไม่ได้จริงๆเราจะทำยังไงมันก็คือความไม่สบายใจของเราเอง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราลำบากใจที่ว่าเราจะทำตามใจตัวเองหรือว่าจะทำให้เพื่อให้คุณแม่สบายใจ
อืม
ใช่ค่ะ
คือหมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยก็หนูก็ หนูก็ยังโอเคใช่ไหมที่กังวลว่าจะอย่างงั้นอย่างงี้เนี่ยคือในอนาคตใช่ไหมคะ อืม
คือตอนนี้ที่มันโอเคเพราะว่า หนู ไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วทั้งๆที่ที่จริงหนูก็เหมือนก็ยังคบอยู่แต่ก็ เหมือนโกหกท่านว่าแบบเหมือนไม่ได้คุยไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
โกหกหรือว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ต่างกันนะสองคำเนี้ยหนูจะเลือกใช้คำไหนอะ
คือเหมือนประมาณว่าเลี่ยงมากกว่าค่ะถ้าสมมติว่าแกเริ่มถามเงี้ยก็อาจจะแบบว่าก็โกหกไปก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าแกพูดถึงเรื่องนี้ก็จะเลี่ยงเป็นคำอื่นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องอื่นไปเลยอะค่ะ
อืม อืม
คือทำทั้งสองทางเพราะว่ารู้สึกว่าไม่พูดถึงเลยบางครั้งมันดีกว่า
อา อืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าแกถามขึ้นมาก็อาจจะแบบ
อืม
ก็อาจจะโกหกบ้างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าพูดไปแล้วมันไม่จบง่ายๆเพราะว่าตอนนี้สำหรับหนูหนูก็ยังตัดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ก็อย่างที่หนูพูดไปว่า เรื่องรสนิยมความชอบเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล คือถ้าสมมติว่าหนูกลับไปชอบผู้ชายให้คุณแม่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบเราควรที่จะ นึกถึงบุญคุณพ่อแม่เพื่อที่ทำตามความสบายใจของท่านค่ะ
อืมเราจำเป็นต้องตัดสินใจตอนนี้ไหมณปัจจุบันเนี่ย <chuckles> หรือเราจะดูไปก่อน
คือ
ตอนนี้ปีไหนแล้วคะเนี่ย
ปี3แล้วค่ะ
อา ก็เหลือเวลาอีก ปีกว่าๆที่จะคิดอยู่นะอันนี้รวมถึงแบบต้องไปทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
อืม มันยังมาไม่ถึงอะ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
<chuckles> แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าหนูก็
ใช่ค่ะ
โอเคแหละหนูก็รักษาน้ำใจ พ่อแม่เนาะอืมแล้วหนูก็คบกับเพื่อนหนูไป
ค่ะ
เราก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้คือฝั่งคุณพ่ออะโอเคค่ะแต่คุณแม่ไม่โอเค
อ้าวเหรออ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
อาคุณพ่อเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็บอกทุกอย่างกับเกี่ยวกับครอบแบบบอกทุกอย่างให้ครอบครัวรับรู้อะค่ะตอนนี้
อา ก็
ใช่
เออก็ดูไปก่อนแหละครูว่า เนาะ
อืม
มัน
คือ
อืม
ดูไปก่อนของก็คือแบบว่าให้เลี่ยงคำตอบแบบเนี้ยทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมคะคือรักษาน้ำใจทั้งสองฝ่าย
<chuckles> ครูยังงงอยู่ว่าเวลาโกหกหนูจะโกหกว่ายังไงมันต่างกันไงคือว่าเลี่ยงคำตอบกับโกหกเนี่ยจริงๆก็
ก็คือ
ต้องใช้ต้องระวังดีๆเนาะ ถ้าโกหกมันก็ไม่เหมาะเท่าไรเนาะ
ใช่ค่ะก็ถือว่า เราระวังทำอะไรลับหลังท่านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะคือ
เออ อืม อา
คือเหมือนถ้าจะคุย กันก็คือทำลับหลังท่านตลอดเพราะว่าก็เหมือนเป็นการไม่เผชิญหน้ากับความจริงปกติหนูจะเป็นคนที่ถ้ามีความรักหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจะแชร์กับคุณแม่ตลอดแต่พอมาเป็นกับคนนี้ก็เลือกที่จะเลี่ยงไม่พูดถึงเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ อา อืม
คือกับคุณแม่นี่ค่อนข้างจะ
แล้วเวลาโกหกจะโกหกว่ายังไงอะสมมุติว่าโกหกอะครูอยากรู้ว่าหนู
ก็บอกว่า
ถึงขั้นไหน
ไม่ได้คุยกันแล้วถ้าแม่ยังถามอยู่ว่าแบบว่ายังได้คุยอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่ได้คุยแล้วก็คือตอบแค่นั้นแล้วก็ไม่พูดต่อเลยค่ะ
อืม โอเคไหมวัยรุ่น <chuckles> จะว่ายังไง <chuckles> <chuckles> อือ
มันก็
ๆ
เรื่องนี้มันก็พูดยาก
พูดยากอะนะ ก็เลี่ยงไป
ค่ะคือหนูก็รู้สึกว่าเราตัดได้ตอนนี้คือตอนนี้นะคะคือเราก็ยังตัดได้ ตัดไม่ได้ทั้งสองทางแน่ๆคือ ในใจหนูคือถ้าสมมติว่ามันถึงจุดแตกหักมากๆไงหนูก็เลือกคุณแม่เนี่ยค่ะเพราะว่ายังไงก็เป็นแม่
อืม
<chuckles>
เออ ๆ
อืม
ค่ะ ก็
ใช่ค่ะ
อา
อืม
ก็ดูเขาไปก่อนคนนี้นะคะ ปี 2 ปี 3 ปี ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยว
ค่ะใช่ค่ะก็หนูก็เลยคิดอย่างนั้นว่าเพราะว่าอนาคตเราไม่แน่นอน
เรื่อง เออ อืมก็ดูกันไป ใช่ ๆ อา
อนาคตเรายังอีกไกล <chuckles>
ใช่ๆ ถูกแล้ว อืม แล้วก็ไม่แน่เรื่องผู้ชายก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งไป ปิดประตูลงกลอนนะ เผื่อเจอคนดี ๆ อย่างเงี้ยอา
ค่ะ
แล้วก็
อยู่ตอนนี้ก็ เรื่อยๆอยู่ค่ะอาจารย์
อา อา โฟกัส ควรจะโฟกัสที่ไหนอะเรื่องเรียนเรื่องแฟน
โฟกัสตอนนี้เหรอคะ
หรือเรื่องอะไร
โฟกัสเรื่องเรียนจบแล้วไปทำงานอะไรค่ะ
อา
อืม
อืม
<chuckles>
ดีกว่า
เพราะว่าใกล้จะจบแล้วตอน
อืม
ใช่ๆ
นี้คือ
อา
ค่อนข้างคิดหนักกับเรื่องที่ทำงานมากกว่าค่ะถ้าว่าตอนนี้จะโฟกัสเรื่องอะไรสักอย่างถ้าจะให้เลือก
อา อา ก็ เพราะฉะนั้นก็ หนูก็ต้องเตรียมให้ดีนะคะ เตรียมตัวให้ดี
ค่ะ
อา เผื่อได้สอบได้อะไร ได้ ประสบการณ์อะไรที่เขาต้องการ อย่างเงี้ย เนาะ
ค่ะ
อา
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะ มีอะไรอีกไหม? ก็
อืมน่าจะประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ให้โฟกัสเรื่องงานดีแล้วเรื่องนั้นก็ดูไปก่อน
โอเคค่ะ
อา
ค่ะ
ขอให้ได้งานที่ชอบนะคะ แต่ถึงไม่ได้ก็
ค่ะขอบคุณมาก
ให้อยู่นั่นแหละ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่วันนี้แหละ Today เนี่ย ทำวันนี้ให้ดี
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ ๆ ดีมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ